ว่ากันว่า คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบจากความมืดบ้างไหม วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับทางเดินมรณะในสุสาน สุสานเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานนับศตวรรษ สถานที่ที่ลมหายใจของคนเป็นปะปนกับเสียงครวญของคนตาย ว่ากันว่า กลางดึกสงัด หากคุณกล้าพอที่จะย่างเท้าเข้าไปในสุสานแห่งนั้น คุณจะได้พบกับทางเดินเล็กๆ ที่ทอดยาวเข้าไปในความมืดมิด ทางเดินที่ปูด้วยหินเก่าคร่ำคร่าที่เต็มไปด้วยตะไคร่สีเขียวเข้ม ลื่น และเมื่อคุณก้าวเท้าเข้าไป คุณจะไม่ได้ยินเสียงใดๆ อีกเลย นอกจากเสียงหัวใจที่เต้นระรัวในอกตัวเอง ทุกย่างก้าว อากาศจะเย็นยะเยือกขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังจ้องมองคุณอยู่จากทุกทิศทาง จากหลุมศพที่เรียงรายสองข้างทาง จากเงาของต้นไม้ใหญ่ที่บิดเบี้ยวเหมือนมือของปีศาจ และเมื่อคุณเดินไปจนสุดทางเดิน คุณจะพบกับประตูเหล็กเก่าผุพังที่ปิดสนิท แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อคุณหันหลังกลับ คุณจะพบว่าทางเดินที่คุณเดินเข้ามา มันหายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่มืดมิด และเสียงกระซิบแผ่วเบาที่บอกว่า ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ของเจ้า แต่เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้เล่าถึงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดให้คุณฟังเลยนี่ ว่ากันว่าหากคุณติดในทางเดินมรณะนั้นนานเกินไป คุณจะเริ่มได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเอง เสียงที่คุ้นเคย แต่มาจากคนที่คุณรัก คนที่ตายไปแล้ว และถ้าคุณขานรับ คุณจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย และคุณรู้ไหม ตอนนี้ผมได้ยินเสียงเรียกชื่อคุณแล้วล่ะ เสียงกระซิบแผ่วเบา คุณ คุณได้ยินไหม หรือว่าคุณก็อยู่ที่นี่ในทางเดินมรณะนี้กับผม รอเรื่องเล่าต่อไปที่จะทำให้คุณขนลุกยิ่งกว่าเดิม คืนนี้ฝันดีนะครับ